แล้วปลูกเบ็ดตอนนี้ด้วยนะ บอกเลยชีวิตว้าวุ่นมาก
เฮ้ยคันนี้ก็เอา คันนี้
เฮ้ย เฮ้ย
เรียบร้อยสิครับเรียบร้อยสิครับไอ้เหี้ยปลาหรือกุ้งก่อน โอ้ยปลาเอ้ยกุ้ง
จะดึงหาปลาเลย เฮ้ยกุ้งว่ะ อุ้ยไซส์ดีด้วย กุ้งไข่ด้วย
<laughs>
เนี่ย
โอ้โหของแท้
โยนไกลด้วยแหละ ใช่ป่ะคันนี้โยนไกลป่ะ
เออ ก็ไม่ไกลไม่ไกล
แต่ว่าปลากุ้งไม่อยู่โซนนู้น
หลังจากนั้นกุ้งก็ไม่จับอีกเลยนะครับเช้าก็ ขอตีชะโดก่อน <laughs> เฮ้ยไซส์ดีอยู่ สวิงอยู่ข้างหลังอ่ะอยู่ตรงอึ่งอ่ะ
เลย
โอ้ย2.5 โล
ส่งงานเลยครับเจอรี่
<laughs> เฮ้ยทำไมเหมือนดันวะ
เฮ้ยพนักขยับขยับวะ
เออ
นี่ไงเราพนักขยับขยับสนั่นลั่นทุ่ง
ใหญ่อยู่
ฟังเขาดิ เสียงดังสนั่นมาแล้ว
บอกแล้ว เอ้าเหี้ยหลุด อ๋ออะไรล่ะ
โดน
เฮ้ยใช่เหรอเบรกเบรก
โอ้ยหนักอัก โอ
ดีด้ยัง
ย โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ดีดแล้วดีดแล้วกุ้ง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 
กุ้งที่ไหนอะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออ ไอ้กามไอ้กาม
แก ทั่วไปที่แพกับไปที่นี่อันไหนใกล้กว่ากัน
ตรงนี้มันใกล้กว่าอยู่แล้ว แต่ว่า จะขับเรือเล่นว่านี่ไง
นี่ไงโดน
นี่ไง กูบอกแล้วไอ้เหี้ยแม่งไม่มันเบามากน้อง มันจับเบามาก คือกระดุกกระดิกนิดหน่อยต้องยกแล้วแล้วดูตัว ก็ไม่เล็กนะครับ
โอ้โห ในไซส์เดียวกันเลยฝูงเดียวกันไหมเนี่ย
เต็มปาก
สี่ตัวแล้วว่ะสี่ตัวติดเลยอ่ะ เอายังศูนย์อยู่เลยว่ะ
คนเดียวด้วย
ใช่
มันกินเบามากว่าต้องดูแบบมันดุกดิกนิดเดียว ไอ้ชิบ
หลังพี่
มันมีคลื่นใช่ไหมแต่มันจะมีจังหวะที่มันกดแช่ค้างอ่ะ พี่ก็จะสงสัยนะพี่ก็ ส่งก่อน ส่งให้มันแบบ หนีบไม่ระแวง นี่มัน ไอ้เหี้ยเหมือนใช่เลยเนี่ยมันกดเนี่ย มันกดนี่เดินด้วยเนี่ย นี่ไง
นั่นไง
ไอ้เหี้ยหลุด เห็นไหม คือเห็นคันน่ะถ้ามันกระแทกน้ำอ่ะก็ปกติแต่มันจะมีจังหวะที่มันกระแทกแล้วแม่งไม่ยอมคืน
เอามั่งดิเอาเรามั่งดิ
ไม่ส่วนใหญ่มันจับทุกคันแหละแต่ว่าเราจะจับอาการมันออกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ มาอีกตัวแล้วครับไม่รู้ปลาหรือกุ้ง ดึงหลายทีแล้วเนี่ยกุ้งนะครับ จะย้ายอยู่แล้วเชียว โอ้ ตัวนี้นึง
อะไรมันขึ้นหนักหนักมือขึ้นเลย
แล้วผมล่ะแล้วผมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคันนี้ก็เอาอ่ะ ไอ้เหี้ยคันนี้แน่นอนดูดิดูดิ
พี่หน่องตกตะกั่วดีกว่านี่พี่หน่องตกมือใหม่นะมือใหม่ต้องตกตะกั่วเลย
ดูโอ้โห
อยู่
โอ้โห
ขาดไซส์ใหญ่ด้วย
อุ้ย
แน่นอนจะเท่ผ่านนะวะใหญ่ด้วย
นี่ของพี่เบรกไม่ออกเลยไหมเหี้ย จะเบรกทำไมวะเอ้ยจะหวานเจี๊ยบทำไม
เอ้ยไข่ด้วย
อุ้ย
อุ้ยสงสารน้องน้องมีลูก <laughs> อุ้ยของอร่อย
เนี่ยเดี๋ยวนี้โตเรียนไทยแม่งดี
ตัวนี้ อุ้ย
อยู่
ไอ้เหี้ยปลา โอ้มันดิ้นยังวะ
โอ้โหตะเพียนเลย
หางแดงหางแดง เอาแล้วกดกดกด
ใส่กล้ามใส่กล้าม
อุ้ยเหี้ยเอ้ยหลุด นั่นไงนั่นไงเอาหลุดไงนั่นไงเอาหลุด ด้วย
โอ้ยอะไรมันพุ่งมาวะเนี่ย
โอ้ยกุ้งนาง
เออ
เอาอยู่เฉย
เฮ้ย อือหือเดี๋ยวกุ้งสูงเลย
ไอ้เหี้ยยกมั่วๆเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย กุ้งเข้าอ่ะพี่รัฐ
ไม่กลับแล้วบ้านเนี่ย
นะ
ไม่กลับแล้วบ้าน
มาไม่มีใครบอก กลับดึกก็ได้เลยวะ
เออกลับดึกก็ใช่
อีก3 วันก็หยุดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยยกชุยๆติดเฉย
ก็มัน ฝั่งนู้นคลื่นมันแรงอ่ะย้อนนะ
ยกชุยเลยครับ ยกชุยๆครับยกชุยๆ
โอ้ได้10 ตัวแล้วมั้งเนี่ย
เออ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
กุ้งฝูงนี้เข้าแล้วเนี่ย
เอาอีกแล้ว
อยู่ อยู่
อุ้ยหลุด แม่งแดกย้อนด้วยเดินย้อน นั่นหมดเกลี้ยงเลยเหี้ยทิ้งนานไม่ได้เลย แดกอีกแล้ว โอ้พาเดินเลย อุ้ย เหี้ยแม่งพาเดินเลย
เออว่ะ
ยกชุยๆเลย เนี่ยดูมันจับเลย จะยกช่วยๆครับโอ้ยเหี้ยคันขาวกินอีกแล้ว
เฮ้ยไปแล้ว
คันขาวกินอีกแล้วครับ ยกโอ้โหนี่เดินเลยล่ะ อุ้ย ปึ๊กเลยอะ แต่ว่าตัวเล็ก ตัวจิ๋วๆเลย